พี่น้องคะในเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่ดีที่เราเองมีโอกาสที่จะนำใจของเราเข้ามาในการที่จะระลึกถึงพระคุณของพระองค์ระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเราสิ่งแรกที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเรา ก็คือพระองค์ได้ทรง ยอมสละพระองค์เองเพื่อเราทั้งหลายทุกคน และเพื่อที่เราทั้งหลายจะกลับเป็นของพระองค์ และพระองค์ได้ทรงประทานชีวิต นะคะเพื่อที่เราเองทั้งหลายจะมีชีวิตและไม่ต้องตกเป็นทาสของความบาปอีกต่อไปในเช้าวันนี้ให้เรามีโอกาสที่จะระลึกถึง พระองค์ด้วยกันและขอบพระคุณพระองค์พระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกในข้อที่ เจ็ดจนถึงข้อที่สิบสองนะคะได้บอกกับเราว่าจิตใจของข้าเอ๋ยกลับไปสู่ที่พักของเจ้าเถิดเพราะพระเจ้าทรงโปรดปรานเจ้ามากแล้วเพราะพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากมัจจุราชช่วยในตาข้าพระองค์จากน้ำตาช่วยเท้าข้าพระองค์จากการล้มข้าพเจ้าดำเนินอยู่เฉพาะเบื้องพระพักตร์พระเจ้าในดินแดนของคนเป็นข้าพเจ้ายังเชื่ออยู่แม้เมื่อข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าได้รับความทุกข์ยากใหญ่ยิ่งข้าพเจ้ากล่าวในเวลาตกใจว่าคนเรานี้เป็นคนโกหกทั้งนั้นข้าพเจ้าจะเอาอะไรตอบแทนพระเจ้าได้เนื่องจากบรรดาพระราชกิจอันมีพระคุณต่อข้าพเจ้าให้เรามีโอกาสที่จะขอบคุณพระองค์ด้วยกัน
ขอบพระ ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสน ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า
ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งบอกกับพระเจ้าว่าข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงกระทำและทรงประทาน สิ่งที่ดีมากมายในชีวิตเพื่อเราทั้งหลาย
ขอบพระคุณ สิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ทรงดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ข้าไม่กลัวและจะไม่หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิต ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ
ข้าเชื่อและไว้วางใจ
ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า
ข้าเชื่อและไว้วางใจ
ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า
สิ่งเดียวที่จะทำ
สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณ
ให้เราตั้งใจด้วยกันอีกครั้งหนึ่งสิ่งเดียวที่จะทำ
พระเจ้า สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า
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 ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ด้วยกันขอให้เป็นความตั้งใจ ที่จะสำเร็จในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายคือการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะขอบพระคุณ นับพระพรที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอแม้ในท่ามกลางความทุกข์ยากแม้เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับความทุกข์ยากใหญ่ยิ่งแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยังคงโมทนาพระคุณของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องคะในเช้าวันนี้เป็นเช้าที่เราทั้งหลายมีโอกาสที่จะมารับพระเมตตาของพระองค์ด้วยกันให้เราสรรเสริญพระองค์ด้วยกันนะคะขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นค่ะให้เรายกย่องและนมัสการพระเจ้าด้วยใจชื่นบาน หันไปหาคนข้างๆนะคะเรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ
เมตตาหลังมารินหลังมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลังมามาดูฝนชื่นใจ เมตตาหลังมาพาพระพรลงมา
เมตตาหลังมาค่ะ
เมตตาหลังมารินหลังมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลังมามาดูฝนชื่นใจ เมตตาหลังมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน
เฮโฮเรามารับพระเมตตาของพระเจ้า
เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามาร้องรำจน
เมตตาหลังมาค่ะ
เมตตาหลังมารินหลังมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลังมามาดูฝนชื่นใจ เมตตาหลังมาพาพระพรลงมาสู่ทุก
มตตาหลั่งมา
เมตตาหลั่งมารินหลั่งมาพาให้ชื่นบานเมตตาหลั่งมามาดุจฝนชื่นใจ เมตตาหลั่งมาพาพระพรลงมาสู่ทุกคน
เฮโฮเรามารับพระเมตตาของพระองค์
เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามา
ผู้ชายค่ะเฮโฮเรามารับพระเมตตา
เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮ
ผู้หญิงจะบอกผู้ชายค่ะเฮโฮเรามารับพระเมตตา
เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามารับ
เฮโฮเรามารับพระเมตตาของพระองค์ด้วยกัน
เฮโฮเรามารับพระเมตตาเฮโฮเรามารับพระคุณเฮโฮเรามารับ
ก้าวเดินอย่างชื่นชมค่ะ
ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรมท่านเป็นคนของพระเจ้าท่านเป็นคนของพระองค์ ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรมท่านเป็นคนของพระเจ้า ของพระองค์
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ในยามลำบากทุกคราวพระทรงเป็นที่พึ่งพิง ทรงนำพาพ้นภัย พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ทรงเป็นพระศิลา เขาจึงก้าวเดินอย่างชื่นชม ในพระองค์
ก้าวเดินอย่างชื่นชมค่ะ
ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรมท่านเป็นคนของพระเจ้า ท่านเป็นคนของพระองค์ ก้าวเดินอย่างชื่นชม โอ้เราคนชอบธรรมท่านเป็นคนของพระเจ้า
บอกคนข้างๆค่ะพระองค์ทรงช่วยกู้คุณ
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา ในยามลำบากทุกคราวพระทรงเป็นที่พึ่งพิง ทรงนำพาพ้นภัย
พระองค์ทรงช่วยกู้คุณ
พระองค์ทรงช่วยกู้เขา
ทรงเป็นพระศิลาเขาจึงก้าวเดิน พระองค์ทรงช่วยกู้เราค่ะในยามยากลำบากทุกคราว พระองค์ทรงช่วยกู้เรา ในยามลำบากทุกคราวพระทรงเป็นที่พึ่งพิง ทรงนำพาพ้นภัย พระองค์ทรงช่วยกู้เรา ทรงเป็นพระศิลา เราจึงก้าวเดินอย่างชื่นชม ชีวิตเราอยู่ในพระองค์ค่ะ
ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ข้าจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นดวงจิต ข้าจะสรรเสริญด้วยสุดสิ้นกำลัง ด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจ ความวางใจอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระ
ผู้ชายค่ะชีวิตเราอยู่ในพระองค์
องค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์
พระเจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์
กำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระ
ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในพระองค์ ผู้หญิงค่ะชีวิตเราอยู่ในพระองค์
องค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระ
ด้วยกันค่ะชีวิตเราอยู่ในพระองค์
ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์และความหวังเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ในพระองค์ ในพระองค์ ในพระองค์
เอเมนใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะชีวิตและความหวังของข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ในพระองค์ข้าพระเจ้าค่ะทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมี ก็ล้วนมาจากพระองค์เพราะสิ่งสารพัดนั้นมาจากพระองค์เพื่อพระองค์และโดยพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะข้าพระองค์ทั้งหลายขอนมัสการพระองค์เพื่อพระเกียรติจะมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดแต่เพียงผู้เดียวพระองค์เจ้าค่ะ ในเช้าวันนี้พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นในหัวใจของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นในทุกๆหัวใจทุกดวงพระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ละคนพระองค์เจ้าค่ะในเช้าวันนี้เป็นอีกเช้าหนึ่ง ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะบอกกับพระองค์ด้วยกันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบใจของข้าพระองค์ทั้งหลายแด่พระองค์ พระวจนะของพระองค์ได้บอกกับเราว่าบุตรชายของเราเอ๋ยขอใจของเจ้าให้เราเถิด ให้ตาของเจ้าสังเกตทางของเรา ในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายแด่พระองค์ บอกกับพระเจ้าด้วยกันค่ะหมดทั้งชีวิตหมดที่ข้ามีข้าพระองค์ทั้งหลายขอวางลงแทบพระบาทของพระองค์ หมดทั้งชีวิต
หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักตร์พระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย
สิ่งที่เคยพบสิ่งที่จะเจอ
สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่จะเจอ ทุกความต้องการและทุกทุกความใฝ่ฝัน ทุกความหวังใจ และในทุกแผนการชูมือและใจข้า ถวายแด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย
บอกกับพระเจ้าด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะหมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามีข้าขอวางลงจำเพาะพระพักตร์พระองค์
หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักตร์พระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดและชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ
สิ่งที่เคยพบ
ไว้
สิ่งที่จะเจอ
แด่พระองค์ สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่จะเจอ ทุกความต้องการและทุกทุกความใฝ่ฝัน ทุกความหวังใจ และในทุกแผนการ ชูมือและใจข้า ถวายแด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระ
ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบถวายแด่พระองค์ในสิ่งทั้งหมดที่มีอนาคตของข้าพระองค์ทั้งหลายและแผนงานที่วางไว้นั้นขอมอบแด่พระองค์ข้าแต่พระเจ้าขออยู่ในพระหัตถ์และการทรงจัดเตรียมที่มาจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าเพราะสิ่งที่ตาไม่เห็นหูมนุษย์ไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์นั้นคิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์ข้าแต่พระเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอสรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบถวายทั้งสิ้นที่มีแด่พระองค์ พระเจ้า
ข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่พอ
พระเจ้า
ข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่ บูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ เช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบถวายทั้งสิ้นที่มีแด่พระองค์ทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าขอถวายสาธุการแด่พระองค์
เพลงนี้ เพลงที่เราร้องนี้นะครับดูเหมือนว่ามันร้องง่ายมาก เพลงที่เราร้องนี้ดูเหมือนมันร้องง่ายมากนะครับพระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตแด่พระองค์นั้น แต่พี่น้องที่รักครับเมื่อเราต้องมาเป็นภาคปฏิบัติ ถ้าไม่ได้โดยพึ่งพระเจ้าแล้ว มันทำไม่ได้ เพราะว่าด้วยกำลังของเราเองจะไปมอบอะไรให้กับพระเจ้าได้ แค่อยากจะทำชีวิตให้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องกับพระเจ้ายังไม่ได้เลย แต่พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราขอพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา ขอฤทธิ์อำนาจจากพระเจ้าขอพลังซึ่งมาจากพระเจ้า เราจะได้รับกำลังเรี่ยวแรงใหม่จากพระองค์ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต
เป็นเครื่องบูชา
อีกครั้งด้วยกันบอกพระเจ้าพระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี
เพื่อถวายพระ
ใช่แล้วพระเยซูคริสต์เจ้า
พระเจ้า
ขอมอบชีวิตไปในหัตถ์ของพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ทรงกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินความเข้าใจได้เสมอ เอเมนฮาเลลูยา
เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย
พระเจ้าข้ามอบชีวิต
พระเจ้าข้ามอบชีวิต
อีกครั้งด้วยกันครับพระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย
พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าได้เข้ามาที่นี่ ขอมอบชีวิตไว้ในหัตถ์ของพระเจ้าผู้สูงสุด ขอมอบชีวิตไว้โดยฤทธานุภาพของพระองค์ เพื่อข้าหลายจะถวายเกียรติแด่พระองค์ และเพื่อข้าหลายจะไม่ได้พลาดพระพรจากพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนจะนั่งครับ